ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนเลยนะ อืม ก็วันนี้นะคะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกกำลังจะออกไปเรียนร้องเพลงนะคะ อืมก็อะไรมาอัดก่อน หูกลางมากเลย <laughs> อืม ก็จะบอกว่า อืม จะมาแถลงนะ เกี่ยวกับคำถามที่ เพื่อนๆทุกคนถามกันมาว่า เมเปิลทำจมูกหรือเปล่า เมเปิลทำตาหรือเปล่า นะ จะบอกว่าไม่ได้ทำเลย อืม ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะเชื่อหรือเปล่า แต่ก็บอกว่าไม่ได้ทำอะ เออ ก็ไม่ได้ตอแหลนะอืม เราไปเที่ยวเนี่ยก็มีคนบอกแอ๊บอะไรเงี้ยแบบ แอ๊บว่าไม่ได้ทำอุ้ยไม่ได้ทำจริงๆ ไม่ได้แอ๊บ เออ เป็นคนแบบ เป็นคนไม่ fake นะ เออ สันดานไม่ fake อะ เออเป็นคนตรงเป็นคนอะไรอย่างเงี้ย เออ บอกไม่ทำก็คือไม่ทำค่ะ ไม่ตอแหล ไม่ใช่แบบว่าไม่ทำแล้วบอกว่าทำอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เออ นะ <laughs> ต่อไป อ่า อะไรอีกอะ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ เออ แล้วก็เรื่องเฟซปลอมนะคะ เฟซเมเปิลมีแค่เฟซเดียวนะ ก็ อืม เฟซไหนที่ไม่มี Socialcam ก็แปลว่าเฟซปลอมนะคะ ก็อย่าไปเชื่อกันนะ แล้วก็มีเฟซปลอมที่เพื่อนเยอะกว่าเฟซจริงก็มีนะคะ อืม นั่นแหละ <laughs> อืม ก็ไม่มีอะไรแหละ อืม วันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย